สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Guiding Light 789 ความสุขใดที่คุณกำลังจะได้รับในช่วงนี้ โปรดรับฟังด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง และปล่อยให้พลังงานเหล่านี้นำทางคุณค่ะ คุณกำลังอยู่ในเขาวงกตของจิตใต้สำนึก ในความฝันของคุณมีความลึกลับ ภาพลวงตา คำถามคือคุณจะยอมแพ้ต่อความกลัว ความมืดหรือต้องการเอาชนะมัน เพราะความมืดที่เกิดขึ้น แท้จริงแล้วเป็นด้านมืดของจิตใจคุณเอง ถ้ายอมแพ้คุณก็จะปล่อยให้ด้านมืดครอบงำจิตใจและทำอะไรแบบผิดๆ แต่ถ้ากล้าเอาชนะความมืด คุณก็จะพบทางออกและถูกปลุกขึ้นมาไม่ให้หลงทางในเขาวงกตอันน่ากลัว ในการทำนายนี้อาจจะหมายถึงช่วงนี้คุณอาจนอนไม่หลับ เพราะกังวลเรื่องครอบครัว ความรู้สึกกังวลใจ และความรู้สึกไม่มั่นคงรบกวนคุณ ใครบางคนที่คุณคิดว่าพึ่งพาได้กลับดึงคุณให้ตกต่ำลง บางทีอาจหมายถึงการหลอกลวง ความลึกลับแทรกซึมอยู่ในความสัมพันธ์ จงเผชิญหน้ากับความกลัว เพื่อที่จะค้นพบว่าอะไรคือความลวง อะไรคือความจริง พึงระลึกไว้ว่า ไม่ว่าจะเผชิญกับอะไรก็ตาม มันเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น ลองสังเกตความฝันและถามสัญชาตญาณตนเอง เพื่อเห็นเป็นคำตอบในการแก้ปัญหา ในเวลานี้ตรรกะและเหตุผลไม่สำคัญเท่ากับสัญชาตญาณและความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ความมั่นใจในตนเองจะเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ การยอมรับในข้อดีข้อด้อยของตนเอง จะทำให้เกิดความสุข การเลือกที่จะทำหรือไม่ทำอะไร ผ่านการยอมรับตนเอง และการมีระเบียบวินัย หรือฝึกฝนตนเอง การรู้จักตนเองทั้งเรื่องเพศ จิตวิญญาณ ความก้าวร้าว ความคิดสร้างสรรค์ และรู้ว่าเมื่อไรควรปล่อยให้เป็นอิสระ เมื่อไรควรควบคุมมัน การยอมรับทั้งด้านมืดและด้านสว่างของตนเอง จะทำให้คุณมีความสมบูรณ์ สงบ และสง่างาม ถึงเวลาออกไปสู่โลกภายนอก และใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ คุณสามารถจัดการสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบได้ดี แต่ถ้าเริ่มรู้สึกว่ากำลังแบกภาระหนักเกินไป ก็อย่าลังเลใจที่จะวางความรับผิดชอบบางอย่างลง และแบ่งเวลาให้กับการพักผ่อนหรือสนุกกับชีวิต คุณจะรู้สึกสดชื่นและรู้สึกอยากทำกิจกรรมใหม่ๆดูบ้าง ลองทำสิ่งต่างๆให้ช้าลง และหาที่ว่างให้ใจตัวเองได้พักบ้าง โยคะ หรือการออกกำลังกายที่ยืดกล้ามเนื้อ จะช่วยให้คุณหายจากความตึงเครียด และยังคงรักษาจังหวะการเต้นของหัวใจไว้ได้อย่างดี อย่าปล่อยให้ตนเองโดดเดี่ยว อย่าคิดว่าตนเองมีปัญหาคนเดียว ลองหาเพื่อนที่ช่วยเป็นกำลังใจ ช่วยเราในมุมมองอื่น เพียงลบความเชื่อผิดๆหรืออคติเดิมๆที่มีอยู่ออกไป ชีวิตก็จะเปลี่ยนไปสู่หนทางที่มีความสุขมากขึ้น ถ้าคุณรู้สึกว่ามีคนไม่ชอบหน้าคุณ หรือถ้ามีใครชอบแกล้งทำให้คุณเสียหน้า แต่คุณแสดงให้เขารู้ว่าคุณไม่ได้รู้สึกอะไร ก็จะไม่มีใครทำอะไรคุณได้ อาจอยู่ในช่วงค้นหาหนทางพัฒนาด้านจิตวิญญาณ ถึงเวลาที่คุณจะต้องกล้าเปิดเผยตัวตนที่ซ่อนอยู่ เพื่อยอมรับในสิ่งที่คุณเป็น ถ้ารู้จักรวมสติปัญญากับอารมณ์เข้าด้วยกัน เส้นทางแห่งจิตวิญญาณของคุณจะปรากฏชัดเจนขึ้น คุณจะถูกดึงเข้าสู่เส้นทางนี้ด้วยตัวคุณเอง จงเข้มแข็งและก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ สัญชาตญาณการหยั่งรู้ที่ดีเยี่ยมของคุณ จะนำคุณไปสู่โอกาสใหม่ๆ การเงินจะหมุนดีขึ้น บางทีคุณอาจได้รับสิ่งที่เคยอธิษฐานขอพรไว้ ถ้าคุณชอบคำทำนายนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม ช่อง Guiding Light 789 เพื่อรับพลังงานดีๆ และคำแนะนำจากจักรวาลนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ